สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีวันพุธนะคะ ลูกวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะ ลูกหยิบสมุดเขียนตามคำบอกมาเลยนะคะ เล่มสีม่วง เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวันที่เสร็จอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ ลูกขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วคำแรก เรายังอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง งองูกับแม่กลนอหนูสะกดข้างหลังนะคะ ลูกอ่ะคำคำแรกนะคะ ลูกคำแรก กรุงกริงคำนี้เขียนบ่อยมากเลยนะคะ กรุงกริงกรออุงอกรุงไม่จัตวากรุงกรออิงอกริงไม่จัตวากริงกรุงกริง ต่อไปคำที่สอง ถ้าใครไม่ทันหยุดเอาไว้ก่อนนะลูก วิ่งแข่ง วออิงอวิงไม่เอกวิ่ง ขอแองอแข็งไม่เอกแข่ง วิ่งแข่ง คำที่สามนะคะลูกคำที่สาม กินดิน กออินอกิน ดออินอดิน กินดิน แม่กลแล้วนะคะลูกนอนหนูแล้วแม่กลแล้วนะคะ กินดิน อ่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะลูกบรรทัดที่สอง มีแขน มออีมี ขอแอนอแขน มีแขน ต่อไป ทำงาน ทออำทำ งออานองาน ทำงาน ต่อไป มาเรียน มออามา รอเอียนอเรียน มาเรียน บรรทัดที่สามนะคะลูก ป้อนข้าว ปออนอปอนไม่โทป้อน ขออาวอขาวไม่โทข้าว ป้อนข้าว ต่อไป ชื่นบาน ชออือนอชื่นไม่เอกชื่น บออานอบาน ชื่นบาน คำต่อไปนะคะลูก บ้านเรือนบออานอบานไม่โทบ้านรอเอือนอเรือนบ้านเรือน บรรทัดสุดท้ายนะคะลูกบรรทัดสุดท้าย เพื่อนเล่นพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนรอเอนอเล่นไม่เอกเล่นเพื่อนเล่น ต่อไป เช่นกันชอเอนอเชนไม่เอกเช่น กออะนอกันเช่นกัน สระอะมีตัวสะกดเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะลูก คำสุดท้ายนะคะลูกคำสุดท้ายฝันหวานฟออะนอฝันหอวออานอหวานฝันหวาน อ่ะคราวนี้คิดเร็วนะคะลูกคราวนี้คิดเร็วข้อที่หนึ่งนักเรียนจดไว้ก่อนนะคะลูกหกสิบห้า ลบยี่สิบแปดเท่ากับ ข้อที่สอง สามสิบเอ็ดลบสิบเก้าเท่ากับ ข้อที่สาม สี่สิบสองลบยี่สิบห้าเท่ากับ ข้อที่สาม เออข้อที่สี่นะคะลูกข้อที่สี่ เก้าสิบสามลบหกสิบสี่เท่ากับ ข้อที่ห้า แปดสิบสี่ลบยี่สิบหกเท่ากับ อ่ะขีดเส้นใต้นะคะลูกเวลานักเรียนลบนะคะตัวตั้งนะคะตัวตั้งถ้าหลักหน่วยเอานักเรียนต้องเอาหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาลบกันเมื่อหลักหน่วยลบไม่ได้นักเรียนไปกระจายตัวหน้ามาครูนกสอนไปแล้วนะคะลูกครูดูจากที่คุณครูตรวจ งานนักเรียนนะคะครูตรวจงานนักเรียนแล้ว นักเรียนทำไม่ได้นักเรียนเอาตัวหลังไปลบหมดเลยนะคะเอาตัวลบไปลบไม่ได้นะคะนักเรียนนักเรียนต้องเอาตัวหน้าไปลบดูหลักหน่วยตัวหน้าถ้าลบไม่ได้กระจายตัวหน้ามากระจายหลักสิบมาฆ่าทิ้งนะคะนักเรียนต้องฆ่าทิ้งถ้าลบไม่ได้ นะคะลูกนักเรียนลองฝึกทำใหม่ดูนะคะลูกเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ใหม่นะคะลูกอ้าวคราวนี้คิดเร็วแล้วก็เขียนตามคำบอกมีแค่นี้นะคะลูกวันนี้